จ้วยบำรุงประสาท บำรุงสายต๋า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วเนาะ กับ phattasupasit วันนี้พัดจะปาไปผ่อใบบ่าเม่าเจ้า หรือว่าเปิ้นฮ้องว่าใบมะเม่าเนาะ ส่วนมากเนี่ยใบบ่าเม่าเนี่ยจะขึ้นอยู่ในป่าเจ้า เฮาจะไปเก็บเอาอยู่ในป่าเนาะ แต่วันนี้เปิ้นเอามาปลูกกั๋นไว้ในบ้านเจ้า เพื่อที่ว่าจะเอามากิ๋นมาใจ๊ได้สะดวกสบายเนาะ ช่วงก่อนนี้เห็ดเผาะออกเยอะเจ้า เอาแก๋งใส่เห็ดเผาะ เอาใส่ต้มป๋าก็ได้เจ้า เพราะว่ารสชาติของเปิ้นจะออกเปรี้ยวออกฝาดน้อยๆ เนาะ มีรสชาติ ใส่กับแก๋ง ใส่กับประเภทต้มเนี่ย กะลำเจ้า แตนใบบ่าขามเนาะ วันนี้ใบบ่าเม่านะเจ้า มีสรรพคุณเยอะมากเลยเจ้า แบบตี้เฮาคาดบ่ถึงเลย เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อเนาะ ใบบ่าเม่าหรือว่าใบมะเม่า มีสรรพคุณสุดยอดแค่ไหนเจ้า นี่ก็คือต้นใบบ่าเม่าหรือว่าใบมะเม่านะเจ้าเนาะ มะเม่าป่านี่เป๋นไม้โบราณนะเจ้า อยู่ในป่าเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้ก็คือเอามาปลูกไว้ในบ้านกั๋นก็มีเจ้า เพื่อที่ว่าจะเอาไว้กิ๋น ไว้ใส่แก๋งอะเนาะ เพราะว่ารสชาติใบมะเม่าเนี่ยเจ้า จะมีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดเนาะ ใส่แก๋งเห็ด ใส่ต้มป๋า ใจ๊แตนใบบ่าขามได้เจ้า มะเม่ามีหลายชนิดเจ้า หลายพันธุ์ อยู่ในป่าเยอะแยะมากมายเลยเจ้า สรรพคุณทางยา สามารถต้านมะเร็ง ขจัดสารพิษออกจากร่างกายเนาะ ช่วยชะลอความแก่เจ้า ช่วยบำรุงหลอดเลือด ขยายหลอดเลือด ทำหื้อเกล็ดเลือดบ่เกาะเป๋นก้อน ซึ่งเป๋นสาเหตุตี้ทำหื้อเกิดหัวใจ๋วาย หัวใจ๋ล้มเหลวอะเจ้า สามารถช่วยได้เลย ทำหื้อหลอดเลือดเดินสะดวก ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้อย่างดีเลยเจ้าเนี่ย ช่วยฟอกเลือด ช่วยขับเสมหะเนาะ เป๋นยาระบายได้ดีเจ้า บำรุงไต ฮักษาแผลฝีหนองจากก๋านอักเสบ จ้วยได้ดีเลยเจ้า ผลของมะเม่าจะมีกรดอะมิโนเนาะ แคลเซียม สังกะสี สารเข้มข้นจากผลนะเจ้า จ้วยต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเลย จ้วยขับเสมหะ ขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ชะลอความแก่ นิยมนำผลนะเจ้า ไปทำน้ำมะเม่าเจ้า สรรพคุณจะคล้ายน้ำลูกพรุนเลย จ้วยบำรุงประสาท บำรุงสายต๋า ท่านใดสายต๋าบ่ค่อยดี ฝ้าฟาง หรือว่าพร่ามัวเนี่ยเจ้า ลองต้มใบมะเม่าลองผ่อนะเจ้าเน่อ โดยใจ๊ใบมะเม่าเนี่ยเจ้า แบบนี้เนาะ ใบบ่อ่อนแล้วก็บ่แก่เกินไป ระดับกลางๆ นะเจ้า สักห้าใบต้มในน้ำสองแก้วนะเจ้า แก้วกาแฟเนี่ยหื้อเหลือหนึ่งแก้วเจ้า หื้อกิ๋นเช้าเย็นเนาะ ติดต่อกั๋นสัก 3 วันเจ้า อาก๋านตี้มีสายต๋าพร่ามัว เกี่ยวกับปัญหาสายต๋าต่างๆ ก็จะดีขึ้นเจ้า รากของต้นมะเม่า ต้น ใบ เปลือก นำมาต้มกิ๋นเป๋นประจ๋ำ จะเป๋นยาบำรุงร่างกาย ยาอายุวัฒนะ จ้วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย สรรพคุณใบมะเม่าเน้นระบบทางเดินเลือด ป้องกันหัวใจวายได้ดีเยี่ยมเลยเจ้า ใบมะเม่านะเจ้า เป๋นผลไม้หรือว่าเป๋นพืชตี้เกิดขึ้นในป่าเนาะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย พัดก็เอามาปลูกไว้แล้วเจ้า ต้นนึ่งแต่ยังบ่ใหญ่เต้าใดเนาะ อะหยังตี้เป๋นพืชสมุนไพรเนี่ย พัดจะปลูกไว้เจ้า กั๋วว่ามันจะสูญหาย หรือว่าวันหน้าวันต๋า ถ้าเฮาแก่เฒ่ามา บ่มีใผใจ๊สมุนไพรอะหยัง ก็จะได้เอาสมุนไพรชนิดนี้มาฮักษาร่างกาย อยากจะเอาไว้ศึกษาตวยแต่ละชนิดเนาะ และทั้งหมดนี่ก็คือสรรพคุณของใบมะเม่านะเจ้า เอามากิ๋นมาใจ๊ แถมเป๋นยาฮักษาโรคได้ตวยเจ้า สรรพคุณเปิ้นดีเหลือหลายแต๊ๆ เจ้า วันนี้พัดก็ปาท่านผู้ชมมาผ่อสรรพคุณดีๆ ของใบมะเม่าเนาะ เอาไว้กิ๋นไว้ใจ๊ได้ตวยเจ้า ยอดเนี่ย เอาไปใส่แก๋ง ใส่ต้มป๋า ใส่แก๋งเห็ดต่างๆ ลำเจ้า รสชาติเปิ้นบ่ได้เปรี้ยวปี๊ดเนาะ รสชาติจะออกแบบเปรี้ยวออกฝาดๆ พอโดนน้ำร้อนหรือว่าโดนความร้อนแล้ว รสชาติเปิ้นจะเปลี่ยนไปแหมน้อยเจ้า กลมกล่อมเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อพัดตวยเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไป วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรใบมะเม่านะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พัดลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า